สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชนเชนโซย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องกินข้าว กินข้าวเที่ยงกับบ่าวเชนครับเมื่อนี้มายามอ่าวเพิ่นครับ
ครับครับ
ครับมายามอ่าวเพิ่นก็เลยซื้อเนื้อมาจุครับพี่น้องเนื้อสดๆเนี่ยครับตับหวาน ครับ
อันนี้ยังก็เขาเอิ้นยังก็
โอ้ เสือมีเสือน้ำจักหน่อยแล้วก็อันนั้นสามสิบกีบครับเอาไว้ห่อตับครับกับมากับผักหลากหลายเนาะเอาเนาะ
เสืออันนี้สามสิบกีบมันบ่ ครับ อืมแม่น
โอ้หลายแนวมะระกับมีครับ ผักสารพัดครับหลายอย่างครับผัก
ครับเอาบรรบรรยากาศหลังบ้านเนาะ
กินกับ บรรยากาศหลังบ้านครับกอไผ่กอไผ่ครับ
บรรยากาศ กอไผ่
กะ
มื้อนี้เช้านี่
ซกเล็ก
ถ้าโดนบ่กินฮอดเขาเด้
แม่นบ่ครับ <laughs>
ว่าบ่าวเซียนสิมายาม
ครับ
ก็เลย
ก็เลยบ่
เออบ่บ่กินข้าวทาเลยนะครับ
บ่กินข้าวเลยที่เอาให้แบบหิวๆเนาะมันยังแซ่บเนาะ
แม่นเอาแบบนี้หิว ครับ
เอาเลยเอาลงมือเลยครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
ครับ เอาลอง ตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ เนื้อก็มีซอยสองแบบครับกับมีลูกเต๋าก็มีแบบพัน
เห็น
ม้วนใส่ข้ามเข่าเลยก็ได้
เห็นเห็นในคลิปเลยอยากนำนะ
<laughs> ครับ
เลยว่าให้มายามแนว
แจ่วขี้เพี้ยขุ่นๆครับ
พอดีเที่ยงเนาะช่วงนี้ พี่น้องกำลัง แก้เขา ขนเขา
ครับ
เนื้ออะไรแม่ใส่ตัวนี้
ไปซื้ออยู่เขียงเลยครับ
อืม
ในอำนาจ
แน่นหนาเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ลมเย็นบีบีนะครับ
บรรยากาศหลังบ้านกำลังดีเพราะช่วงนี้เข้าสู่ หน้าหนาวแล้วครับ
กินเบิร์ดบอลตีโลกลัวได้ครับเนี่ยจัดมาให้
อืม <laughs> นี่ลองลองนี่บ่เคยลองจังซี่
ลองเบิ้งแซ่บๆ
บ่เคยกินจังซี่มาละเลย เอาคำใหญ่ๆก่อน มันแซ่บแซ่บมาละนี่ เคยกินนั่นแท่นที่เขาใส่กับ ก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
อืม
มะระใหญ่นะครับ
แม่น
อันนี้มันกับขมอำลำพอดีครับ เข้ากัน
อันนี้ก็อยู่เฮือนนั่นเนาะ
ครับ
มันเป็นไหม ผักบางอย่างก็หาเก็บเอาอยู่แถว หัวข้างบ้านนี่แหละ
ปลูกไว้หลายเนาะครับผักเนาะ เต็มหัวเลย คำใหญ่ๆโลด
เป็นไดเข้าปีนี้
กะงามอยู่ครับผิดอย่างเดียวล่ะ
บ่ หญ้าบ่
<laughs> ราคาราคา อืม
เดี๋ยว ลองตับกันตับ เอานี่ห่อติ
แม่นครับ
ตามสูตร
เพิ่นว่ามันสิกรอบนอกนุ่มในว่าซั่น
บ่ ตามสูตรบ่าวเซียน เออตับเอากัน นึ่งข้าว
ตับก็มีแต่ตอนเอาแบบ เต็มปากเต็มคำเลยครับ
เพีย
เพียแท้ครับขม
เพียแท้ บีขมแบบขมตายเบาเรื่อง
ครับ เนี่ยครับ
ครับ
กล้องก็อาจสิไกลแน่จักหน่อยครับมื้อนี้ <laughs> ถ่ายสองคนครับให้มันเต็มกล้อง
อืม บรรยากาศไม่ยามกัน ทุกเดือกินแต่ผู้เดียวเนาะ
อืมครับ
ให้หมู่นั่ง หิวนั่งกลืนน้ำลายน้ำ โปรแกรมหน้าเดี๋ยว เมนูหยัง เอาแบบหยังก็เขาเอิ้น งัวน้อยหยังก็
ว่าน้อยเกิดตมมาครับ
แม่น
โอ้ได้เลยครับ
นี่เนาะ มายามเถื่อนะเอาแบบนั้นแหละ มันกับเขา เหนียวเขาเขาไหม้เนาะเขา
ข้าวไหม้ครับข้าวไหม้
ราคาบ่ดีก็เอาไว้กินเอา
ห่อคำเขาแบบอิหยังก็ ซูชิบ่หรือหยัง
แบบอาหารญี่ปุ่น จุ่มนี่เสือนบ่เนี่ย
แม่นครับ
อืม ย่างก็แซ่บ มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง แฟนครับ ช่องหยังก็อันบ่าวเส้นเส้นสวยแชนแนลเห็นปะ
แม่นครับเช่นสวยชาแนลครับ
อืม สิได้
ก็ฝากเขาไปติดตามน้ำครับ
ครับ มื้อนี้เพิ่นมายามพี่น้อง มากินข้าว กินข้าวเที่ยงบ่ในเที่ยงซ้ำเกือบเที่ยงนะแต่ว่าซ้ำข้าวเช้านะ ซ้ำข้าวเช้า ว่าสิกินเที่ยงตอนบ่ายมีภารกิจ
ได้ยินว่าสิซื้อเนื้อเขามาบ่กินฮอดข้าวเช้าเลยเด้อครับ
อืม บ่
ห่างท้องทาเลยเด้เตรียมพร้อมเลย
เตรียมพร้อมเลย ว่าเป็นยังไงคือกินเป็นตาแซ่บเลยจ้ะเนาะ ก็ตีเป็นไงซุมื้อ
ก็เรื่อยๆอยู่ครับ
อืม
สนามปิดเบิดครับช่วงนี้
โควิดเนาะ
ครับ
ลำบากเบิดพี่น้อง บ่ว่าสิอาชีพใด อยู่ทั้งกรุงเทพแห่งลำบาก สบายแน่แถวบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ไปไสมาไสบ่ยาก ช่วงนี้ นักเรียนก็ไปแบบย่านๆนี่
ไปโรงเรียนเด้อครับ
ไปโรงเรียน เกิด เป็นขึ้นมาอีกปิดอีกยากอีก ระวัง มาเที่ยวหน้าอาจจะได้แกงหน่อไม้นี่กินข้างหลัง
คืออยู่ครับ
ให้แกงหน่อไม้สู่พี่น้องกิน ฟาดเงือกึ่มคือฝนสิตกกัน
เป็นเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะ
เนี่ย บ่ตกมาห้ำห้ำเขา
กำลังตากเขาที่ ลางคนก็ยังเกี่ยวอยู่นะครับช่วง
แม่น
ฤดูเกี่ยวข้าว
สมัยตะกี้
ปี
บ่มีรถเกี่ยวข้าว ตัวสิได้เข้าขึ้นบ้านนี่หยังบ่เด้
ปีใหม่บ่ครับ
ปีใหม่
อืม
ซุมื้อเฮ็ดงานเฮ็ดนา เร็ว ตะกี้ก็
โอ้ยงามครับ
ตับงาม
แดงใจวาย
แบบ ตอนแบบสะใจเลย
หืมเสียงใดดัง
เสียงสอดแทรก
<laughs> ธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง
อยู่หลังบ้าน
ป่าไผ่หลังบ้านโลด
เมื่อนี้มายามอยู่พิกัดใดมาอยู่โคกกลางเนาะ
ครับ
นี่ออกนอกพื้นที่
ครับ
ตะกี้ไม่ได้ อยู่ในพื้นที่อยู่อยู่ หน้าอยู่สวน
อยู่สวนอย่างเดียวครับ
อืม
กินผู้เดียว <laughs> มื้อนี้เลยมากินกับพี่น้องครับแซ่บกว่าเก่าครับพี่น้อง
อาทิตย์หน้าว่าเพิ่นสิเลือกตั้ง
ครับ
กำลังเข้มข้นแล้วผู้ใดหาเสียงอะไร
ผู้ใดใดก็ว่ากันไปพัฒนาชุมชนเนาะครับ
แม่น
เฮาก็มีสิทธิ์เลือกอะไปเลือก
แขกก็หลาย
อืม
ไรอยู่แมงวันจนมือเป็นหวัด
<laughs> โอ้เนื้อมันสดดีแซ่บ คุยแจ่วขุ่นๆขมๆ
มีผู้ติดตามหลายปานใดเลยจ้ะ
ไอ้อยู่ในช่อง YouTube พันพันแปดพันเก้าละครับ
อืม อืม
เฮ็ดได้เดือนหนึ่งพอดีครับ
ครับ เพิ่งเริ่มเนาะ
ครับเพิ่งเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไป จักหน่อยก็มีคนติดตามหลายก็ แบบย่างก้อยนะหนึ่งแซ่บ
ครับ
ย่างเสือแล้วมาเฮ็ดเป็นก้อย
ย่างเสือเฮ็ด
แม่น
คือน้ำตกเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
เฮ็ดใหม่ๆมีคนเบิ่งก็โอ้ดีใจเลยครับ
อืม
เฮ็ดแล้วมีพี่น้องเบิ่งเนาะ
แนวผ้ากินข้าวแซ่บตัวนี้
<laughs> ให้เกียรติติดตามสนับสนุน กดไลค์กดแชร์ให้
ผู้ลางคนจักสิกินหยังแต่ละมื้อ เห็นคลิปอันนี้แล้ว
อดบ่ได้แม่นบ่ครับ
อดบ่ได้คือหาแนวอยากแนวกินเลย นี่แหละแซ่บกินได้ดูกินได้อยู่แต่ว่า กินเท่าหลายมันบ่ได้นะ
อืมครับ
ผักกินบ่ได้บ่ส่วนใช่ไหมนี่
<laughs> หลายครับผักก็ได้
เอาก็ดีใจมื้อนี้มี หลานน้องนุ่งมาเยี่ยม แม่ยามพี่น้อง เราฝาก พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ สนับสนุนลูกหลานของเฮาบ้านเฮา ให้เป็นยูทูบเบอร์ป่ะ
ครับ <laughs>
เอาแบบดังๆคือหมู่นะ
เอาให้แล้วดังโดดเตี้ย
อืม
ก็ต้องมาจากพี่น้องนี่แหล้วครับ
อืมสายแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านเฮานะครับ ตะกี้เห็นได้ทั้งอื่นเห็น เห็นยังกับชิปอัน
บ่าวเฒ่า
บ่าวเท่า เดี๋ยวนี้ บ้านเฮาลูกหลานบ้านเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปเห็นเป็นคอนเทนต์เป็น
ครับเฮ็ดหลายเนาะครับเนาะ
เรื่องเออเรื่องเล่าต่างๆครับเป็น เป็นกิจกรรมเป็นอย่างเป็นนี่ที่อย่างเช่นพวก กีฬาจังซี่ก็มีเนาะ
ครับ
อืม เป็นเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับอาหารการกินการเฮ็ดอาหารนี่แหละ สามารถ นำเสนอและสร้างรายได้ให้
ครับ
ให้เจ้าของได้นะครับ
แล้วแต่
อืม
ไผถนัดไผมันเนาะครับว่าสิเฮ็ด
แม่นแล้วแต่ถนัด
ทางใดเนาะ
ไปอาหารกับถนัดอาหาร มันก็เล่นดนตรีร้องเพลงไป แต่บ่มีโควิดก็สิบ่ได้เฮ็ดมันบ่นี่
บ่ครับ <laughs> เหตุการณ์เหตุงานนะครับ
อืม นี่มันยานมันโควิด เอาไปมาเลยเลยมี
ต้องหาแนวเฮ็ดครับ
หาแนวเฮ็ดเพื่อ นี่แหละเพื่อความคลายเครียดเจ้าของ มันไปไสบ่ได้ในช่วงนั้น
สองก็เพื่อความเพื่อ
อืม เพื่อความบันเทิงนี่แหล้ว
ให้พี่น้องครับบันเทิงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่น
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชาวบ้านกินแบบบ้านๆ
ตอนแรกๆหิวๆบานสิบ่บ่เหลือพุ่นแล้วนี่
อืม โอ้บ่หน่อยนะครับโลกว่า สองคน กินอีหลีบ่เบิดครับพี่น้อง
<laughs> บ้านสิบ่เหลือแล้วตอนหิวเลยแหละ
ลองเบิ่งกันนะซกเล็ก
อืมแซ่บอยู่
อืม ขมดีมันขมอีหลีเนาะ <laughs> เอาไหมครับเหลืออยู่ค่ำพอดี
เนาะ
ครับ
ตอนเกรงใจเลย ไม่ได้บุเป็นตะมุมแรงอยู่บ่ แรงกินคือกินบ่ได้หรอกกินอิ่มคักแล้ว
ครับ อยู่หรอครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว แรงกินบ่ได้แล้ว
เอาอวยพรให้พี่น้องเพิ่นจักเล็กจักน้อยนะครับเอา
ครับก็ มื้อนี้ บ่าวเซียนมายามนะครับมาเยี่ยมบ้าน เพิ่นเอา แนวแซ่บๆมาสู่ นะครับก็เดี๋ยวมาร่วม คลิปร่วม กินแนวแซ่บนำเพิ่นนะครับ
ครับ
ก็ ท้ายนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับบรรดาแฟนคลับ นะครับที่ให้การติดตาม นะครับในช่องของ บ่าวเชนโซ้ย ชาแนลเนาะ
ครับ
ครับก็ ในช่วงนี้มันกับพี่น้องก็คือสิ ลำบากอยู่ดอกเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคโควิด สิบเก้านี่แหละที่ เอ่อทุกท่านก็คือสิรู้จักอยู่ดอกนะครับ ก็ขอให้สู้ให้ผ่านนะครับ วัคซีนไปฉีด <laughs> ฉีดครบระบบวัคซีน ผู้ลางคนฉีดซิโนแวคสองเข็มเขาให้บูสต์เข็มที่สามนะครับ
ครับ
เข็มสามอาจจะไปได้แอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ก็แล้วแต่ในพื้นที่นั่นนะครับก็ ให้ไปฉีดให้มันครบนะครับเพื่อไปใส่มาใส่ให้มันได้ เดินทางไปสะดวกปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้ป้องกันเจ้าของ นะครับดูแลเจ้าของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสวมหน้ากากอนามัยนะครับการเว้นระยะห่างนะครับการ ทำความสะอาดล้างมือต่างๆนะครับ ก็ดูแลเจ้าของครับให้รอดปลอดภัย ให้มีความสุขความเจริญนะครับใน ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
ก็ให้ ขออำนวยพรให้พี่น้องให้ แฟนคลับจงมีความสุขความเจริญนะตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเชนกะ ได้มากินฝากพี่ตอนน้องแล้วนะครับ กะ เอาไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะ
ครับ
กะขอฝากคือเก่าครับพี่น้องครับ มักบ่มักกะไลค์ให้บ่าวเชนในเด้อครับ เด้อ <laughs> ครับถ้าถือใจกะให้กดไลค์กดแชร์กันไปครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ